สวัสดีครับ วันนี้ช่อง วอร์โซน นะครับ มาพร้อมกับช่วงเกร็ดสงคราม ช่วงใหม่สั้นๆของเรานะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาให้ความรู้เรื่องลายลายหนึ่งนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับเป็นลายเสื้อลายกระเป๋าและอีกหลายๆอย่างเลยนะครับ รวมไปถึงแม้กระทั่งเครื่องบินรบก็มี นั่นก็คือลาย Shark Mouth หรือลายปากฉลามนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะว่าเจ้าลายเนี้ยมันมาได้ยังไง ทำไมมันถึงฮิตกันจัง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มแรกนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าศิลปะบนเครื่องบินเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ ย้อนกลับไปนานมากๆนะครับ การเพ้นลายบนเครื่องบินเนี่ยที่พบเห็นครั้งแรกนะครับ คือในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นะครับ เมื่อมีคนพบเห็นเครื่องบินของอิตาลีนะครับ ที่มีลายสัตว์ประหลาดทะเลบนลำตัวของมันซึ่งนักบินชาวอิตาลีเนี่ยมักจะแต่งเครื่องบินสงครามของพวกเขานะครับด้วยเครื่องหมายพิเศษ ตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดๆนะครับก็คือลายม้าสีดำกาวานลิโนรัมปาเต้นะครับที่วาดบนเครื่องบินขับไล่ของท่านเขาแห่งอิตาลีนะครับท่านฟรานเชสโกบาราก้านะครับซึ่งต่อมาเนี่ยได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับโลโก้รถยนต์สุดหรูแสนแพงที่เรารู้จักกันดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ เฟอร์รารี่นั่นเองนะครับ นอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยงานศิลปะแบบนี้นะครับกลายเป็นวิธีแยกแยะหน่วยต่างๆนะครับที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีทางการทหาร ซึ่งนายพลจัตวาเบนจามินฟูลัวนะครับผู้บัญชาการกองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยออกคำสั่งให้สร้างเครื่องหมายหน่วยที่ชัดเจนและระบุได้นะครับสิ่งนี้นะครับทำให้เกิดสัญลักษณ์ Hat in the Ring ของฝูงบินที่ เก้าสิบเจ็ด และ Kicking Merle นะครับของฝูงบินที่ เก้าสิบห้า และนี่ก็คือต้นกำเนิดของลายบนเครื่องบินรบนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงลาย Shark Mouth บนเครื่องบินรบกันนะครับ ลวดลายปากฉลามนะครับพบเห็นครั้งแรกบนเครื่องบินขับไล่โซฟวิทดอลฟินของอังกฤษและโรแลนด์ของเยอรมันนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยการวาดลวดลายบนจมูกเครื่องบินเนี่ยถือว่าอยู่ในยุคทองเลยก็ว่าได้แต่ลายฟันฉลามเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นนะครับลายฟันฉลามเนี่ยได้ถูกกลับมาพบเห็นอีกครั้งนะครับในตอนที่กองทัพลุฟวัฟเฟอร์เนี่ยที่มาพร้อมกับเครื่องบิน บี เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับที่กำลังบินมาโจมตีนอร์เวย์เนี่ยทำให้เกิดการดวลกันบนท้องฟ้าเหนือเกาะครีต ซึ่งในระหว่างการดวลนี้นะครับสมาชิกของฝูงบินหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองของอังกฤษเนี่ยได้ดวลกับเครื่องบินที่มีลายปากฉลามนะครับ แล้วพี่แกก็คงคิดว่าเอ๊ะลายอะไรเนี่ยมันสวยดีจังเลยหลังจากการดวลจบลงนะครับพี่แกเนี่ยก็ขัดลอกลายนี้นะครับไปใส่เครื่องบิน Curtiss พี สี่สิบ แน่ขนาดยิงกันอยู่นะครับเอาเวลาไหนไปจำครับพี่ทำไปได้ หลังจากนั้นนะครับลายฟันฉลามเนี่ยก็ดังเป็นพลุแตกเลยนะครับเพราะจากบทความในวันที่สามสิบมีนาคมนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง กลุ่มนักบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงนะครับที่ถูกเรียกว่า Flying Tiger นะครับแห่งพม่าและทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนที่มีการวาดลวดลายปากฉลามเนี่ยบนเครื่องบินของพวกเขาซึ่งนักบินเหล่านี้เนี่ยได้ยิงเครื่องบินญี่ปุ่นนะครับไปประมาณกว่าสามร้อยลำสังหารนักบินไปกว่าแปดร้อยนาย เรื่องราวนี้นะครับทำให้นักบินบางคนเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยนะครับมันเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยได้เห็นฉลามอ่ะกำลังต่อสู้บนท้องฟ้าและด้วยสีของเครื่องบิน พี สี่สิบ เนี่ยมันเข้ากันดีเหลือเกินนะครับกับลายนี้นะครับด้วยสีเขียวที่มันตัดกันโหพอดีเป๊ะเลยนะครับมันจึงได้ดึงดูดความสนใจของผู้ที่ชื่นชอบการบินมาได้นานกว่าแปดสิบปีเลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันลายนี้เนี่ยนะครับเรายังคงสามารถพบเห็นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงเสื้อฮู้ดนะครับแม้แต่แมสที่ไว้ปิดปากเนี่ยก็ยังมีลายนี้เลยนะครับโอ้โหมันดังอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในลายที่ดังมาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ช่วงสมัยสงครามโลกมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับแล้วก็ยังฮิตอยู่ด้วยนะครับอ่าและนี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆของวันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมหวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับถ้าไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะครับกดดูซ้ำอีกรอบก็ได้นะครับ <laughs> ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม